Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ
สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Ever Podcast ทุกคน ผมชื่อเนกำธรสว่างวรรณรัตน์ วันนี้ผมมีหัวข้อแนวคิดดีๆที่จะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังกันครับ วันนี้มีหัวข้อที่ว่า เวลางานกับเวลาส่วนตัวที่บ้านแบ่งอย่างไร แน่นอนครับ ช่วงนี้นะครับ หลากหลายคนนะครับ น่าจะมีโอกาสที่เราได้ work from home เรามีโอกาสได้ทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ แต่คำถามก็คือเอ๊ะ เราจะมีเวลาส่วนตัว หรือเราจะดึงสมาธิตัวเองให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพอย่างไร ซึ่งปกติแล้วนะครับ อย่างตัวผมเองเนี่ย บางครั้งนะครับ เวลาเราอยู่บ้านแน่นอนเลย บางทีเนี่ยเราอาจจะเผลอเลยนะครับ ทำในสิ่งที่เราชอบ แล้วเราก็เผลอเลย ลืมงานที่เราควรจะทำ แต่วันนี้ครับ ในหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ แล้วก็พอดแคสต์ดีๆนะครับ เนี่ยอยากเอามาแบ่งปันให้พวกเราฟังกันครับ เขาเขียนไว้อย่างน่าสนใจครับว่า ถ้าวันนี้นะครับ เรามีการแบ่งเวลาอย่างชัดเจน จะทำให้เราเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่ไม่ต้องทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเรายังมีเวลาว่างไปทำอย่างอื่นด้วย เรามารับฟังกันครับ ข้อที่หนึ่ง เขาบอกไว้ว่าเราต้องมีรูทีนที่ชัดเจนครับ หรือมีกิจวัตรที่ชัดเจนในแต่ละวันครับ โดยที่เรานะครับจะไม่ปล่อยให้เราเนี่ยทำงานโดยอิสระครับ อย่างเช่นนะครับ เรามีรูทีนที่ชัดเจนมากๆว่า เอ๊ะ เราจะตื่นนอนตอนเช้าออกกำลังกายช่วง แปดโมง เราจะเช็คอีเมลช่วงเวลากี่โมง ซึ่งการทำงานที่มีรูทีนชัดเจนแบบนี้นะครับ จะทำให้เราเนี่ยไม่เป็นอิสระในแต่ละวัน ซึ่งแน่นอนครับ ประสิทธิภาพของการทำงานในแต่ละวันก็จะเป็นรูทีนนั่นเอง ข้อที่สองครับ เราต้องกำหนดกระบวนการการเข้างานทำงานอย่างชัดเจน สืบเนื่องต่อจากข้อแรกเลยครับ วันนี้นะครับ เราต้องมีกระบวนการเข้างานอย่างชัดเจนครับ เช่น เราจะต้องอาบน้ำแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าครับ เพื่อให้เราสร้างสภาวะแวดล้อมให้พร้อมกับการทำงานนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้า การแต่งตัว หรือการจัดโต๊ะทำงานนะครับ เพื่อให้เราพร้อมต่อการทำงานนั่นเอง ข้อที่สามครับ มี plan ให้ชัดเจนในแต่ละวันครับ ว่าในหนึ่งวันเราต้องทำงานอะไรบ้าง เราจะเขียน schedule มาเลยครับว่า เช้า สาย บ่าย เย็น เราควรทำอะไร ซึ่งการเขียน plan ที่ชัดเจนในแต่ละวัน เขาแนะนำไว้ว่าเราควรทำและเขียน plan ในตอนก่อนนอนทุกวันครับ ว่าวันพรุ่งนี้เราต้องทำอะไรบ้าง และข้อที่สี่ครับ เขาบอกว่าเราต้องสื่อสารให้เยอะมากกว่าเดิมครับ ในข้อนี้นะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยอาจจะต้องมีการมีการพูดคุยปฏิสัมพันธ์กับบุคคล ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นทีมงาน หรือไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนร่วมงานครับ เราควรจะกำหนดเวลาที่ชัดเจนครับว่าเราควรสื่อสารเวลาใด เราควรตอบเมลเวลาใด เราควรนัดประชุมเวลาใด หรือเราควรสอนงานเวลาใดครับ และข้อสุดท้ายครับ คือการ wrap up หรือการสรุปงานในแต่ละวันครับ วันนี้ครับเขาบอกว่าการทำงานควรมีระยะเวลาที่ชัดเจนว่าเราจะจบงานกี่โมง หรือจบวันกี่โมงครับ เช่น เรากำหนดเส้นตายเลยครับว่าวันนี้เราจะทำงานถึงหนึ่งทุ่ม แสดงว่าพอหนึ่งทุ่มปุ๊บ เราจะต้องปิดคอม และเราต้องสรุปงานในแต่ละวันครับว่าวันนี้เราได้ทำงานอะไรบ้าง เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตทวนให้พวกเราฟังกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะแบ่งเวลางานกับเวลาส่วนตัวที่บ้านได้อย่างไรบ้าง ข้อที่หนึ่งครับ คือการมีรูทีนที่ชัดเจนในแต่ละวัน ข้อที่สองครับ มีกระบวนการเข้างานทำงานที่ชัดเจน ข้อที่สามครับ มีแผนงานที่ชัดเจน ข้อที่สี่ครับ สื่อสารเยอะมากกว่าปกติ และข้อสุดท้ายครับ มีการ wrap up ในแต่ละวันว่าเราทำงานได้มีประสิทธิภาพอย่างไร สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ